สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาสุขุสุคน มื้อนี้นะคะช่อง I am Thip ก็จะพาพ่อแม่พี่น้องมาชมการซ้อม การแสดงลำเพลินย้อนยุค จากคณะพ่อทองอุดมศิลป์จะมีการแสดงสองแบบ นั่นก็คือการแสดงที่เป็นหมอลำมีคนแสดง หรือว่าจะเป็นการแสดงแบบหนังประโมไทย หรือทางภาคใต้เขาเรียกว่าหนังตะลุงนั่นเองนะคะ ราคาขั้นต่ำนะคะอยู่ที่ สามหมื่น บาท บวกลบค่าน้ำมันตามระยะทางนะคะ อาจจะเป็น ห้าหมื่น หกหมื่น นะคะ หรือสามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์อยู่ใต้คอมเมนต์ใต้คลิปนะคะ หรือจะมาชมการซ้อมการแสดงได้ที่บ้านโนนสูง ตำบลนาเวียง อำเภอเสนางคณิคม จังหวัดอำนาจเจริญ สามารถมาชมการซ้อมของเพิ่นได้ทุกวันอาทิตย์นะคะ ซึ่งในวิดีโอนี้นะคะจะเป็นการแสดงลำเพลินย้อนยุคเรื่องจำปาสี่ต้น เชิญรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ
แสดงวัดไอ วัฒนธรรมนี่คือสีเอาคนแสดงเนี่ยคือท้าวทองศรีนี่เอาคนแสดงเป็นหมอลำโมก็ได้ครับ
ตาได้
ถ้าเป็นเอาเป็นหนังประโมไทยก็ได้ครับ
เออป่าโมไทย
ผม
ภาคใต้
ผมแสดงได้เบิด
อาจจะเป็นตะลุง
เออภาคใต้เขาจะตะนุ่งครับ
ภาคอีสานเฮาป่าโมไทย
ครับ
ว่าไว้สองอย่างอยู่ต้น
ครับ
ครับ สวัสดี อำเภอเมืองเสนางคณิคมบุรีรัมย์เข้าสู่ดีลำพูตะไลผ้าไหมลายลิขิตพิจิตรภูพลทอง สู้ก้องกองยาวกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เออเจ้าบ้านของเฮามือนี้สว่าคณะทองอุดมศิลป์ ก็ได้มาเปิดทำการแสดง เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมมันม้วนถ้าพ่อแม่พี่น้องมีการมีงานก็เชิญมาติดต่อได้กับทองอุดมศิลป์ บัดนี้ ข้าพเจ้าเองก็จะปล่อยตัวพระเอกนางเอกออกไปให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมมันมวน บัดนี้ก้าวถึงกันจากกว้างนครหลวงกว้างใหญ่ซะแล้วยังมีพระบัดเจ้าเน่าสร้างนางนคร พัดเลยพี่น้องเอ้ย ฟังเพลงแล้วฟังลำซ้ำเติมอยู่ถึงอยู่เรื่อยคือน้ำบ่อหินอย่าได้ผิดนี่นายหันมาฟังลำก่อนตอนนิทานที่เขาเรื่องเสียงสะท้อนบรรกใจพี่น้อง ในค่ำคืนนี้ชาวคณะ ทองอุดมศิลป์ที่เสนอสนองพระเดชพระคุณท่านในท้องเรื่องจำปาสีต้น พี่น้อง บัดนี้ยังมีกวงเมืองใหญ่กวงนามว่าปัญจานคร มีพญาของเมืองชื่อเสียงกนำว่านั่นคือถึงเมืองปัญจานครมีพญาจุลมณีนางตองเป็นเจ้ามีมเหสีเงาสองพนางเทียมพางมีคำกองอัคคี ครอบครองเมือง เอาล่ะครับ ในช่วงนี้เชิญพี่น้องพบกับพญาจุลมณีได้ณโอกาสนี้ครับ
โอ้ยได้นางดาวเต็มฟ้าดาราเป็นโมมองดูตัวป่าคือข้าผู้จอ เมฆตั้งก่อนป่าแลนมาบอกคือบ่มีความหวังแน่บ่ได้เอ้ยเคยเห็นหน้าดูดาวแสงทองล้ำมองคืนเต็มเจ้าตัวเขาฝากมือเจ้าไว้แน่จากคนอยู่ถนนบันเทิงผมแฟนดังบ้านผมกานีบาวีคุณเสริมทรงแม่อารมณ์ตั้งบ้านวันน้องใจสูง อยู่ใจลาเป็นแฟนสาวต่างแดนแฟนนายอยู่ใส สมัยมาแล้วคนใจดาวดวงใหม่แสงส่องแผ่วพราว สาวเจ้าอย่าเมินเสียงละเมินร้องไปกวางหูป่าป่ากลางเดือสุขตูเป็นดาวแสงส่องผู้ผู้โปรดเอ็นดูให้ได้อยู่วงการยืนได้อ่านหลายปีแล้วบ่มีทุนก่อสร้างดังดังเป็นเสียงบัดนี้เพียงเข้าสู่หัวใจพี่วิทุตพวงใจเอฟต้องไปดึงหน้า เอาไปเข้าอาจเสียงน้องไม่ยังพื้นดาวไกลหน่อยเสียงไว้บ่ไหล ยาบยาบยายเสียละไปเสียงของเอาแกนลงมองหนังของอาย มาใหม่สดใสเหมือนแก้วสมัยมาแล้วเปิดเสียงรับฟัง สัญจารองยาทีหลัง ร้องไม่ร้องไปให้ฟัง เดินเดินแก้วตาความหลังหันมาฟังลำเพื่อนพี่ใจฟังใจใจคนละภาพจินละคือนกขมิ้นกินเลื่อยเป็นก้อนดาวแห่งย้อนว้าวับจับสดคือคนวงการที่บ่มีวันลงลุงหรือป่าเอาเอาน้องพี่ป่านี้แต่บางยามันหน้าในเมือนยังก็เกินเจ้าพ่อหลับงานน้ำเอาจังสมัยเพชรตัวเสกฟังด้วย ช่วยเถอะนะคนดีหกเจ็ดปีที่อยู่วงการเสียงร้องดังก้องตางานเสียงร้องดังก้องตางานฝากผลงานไว้เถิดหน้ามน คนละโสภามาน้องมาฟังลำพี่ชายยกมือไหว้บ้านเจ้าพ่อ ยกมือไหว้บ้านเจ้าพ่อลูกมาขอให้แสงส่องเหมือนดาว ผมไม่เข้าไอ้วงการน้องใหม่เสียงปากไปจากคนบางแน่เด้อยายเกอเสียพี่อาบุญว่าเรื่องคนตาหวานสงสารเสียอายจดไม่ให้เสียไปฟังพี่ว่ามีเริ่มหลอดน้องมองหน้าพื้นดาวฝากมือเจ้าไว้แน่แฟนจ้าฝากมือเจ้าไว้แน่แฟนจ้าสมัยมาบ่นอนที่เก่าคำนำน้องแล้วก็พี่นำน้อง บัดนี้กล่าวถึงปัญจกวง นครหลวงเอ๋ยกว้างใหญ่ ป้าบ้าไทยเราสั่งนางนคร ก็ว่าได้เดือดร้อนเดือดร้อนนอนดังเรือสุขี จนมานี้ของเมืองอยู่สบายหายอ่อน และยังมีบางอ่อนลากีเอ้ยเทียมบาง ตั้งคำกองนมเนี่ยเนี่ยอายอันผู้สอง แต่ก็มองใจข้าง อุตตาเอ้ยบ่เกิดห่วม โลกบ่มีน้อยอยู่รวมมาแทนสั่งนางนคร โอ้ ยละนา สวัสดีครับท่านผู้ฟัง สมมุตินามแทนตัวของข้าพเจ้าก็คือพญาจุลมณีนั่นเอง มีอาเอกมหาราณีก็คืออัคคีและคำกองนับตั้งแต่ข้าพเจ้าได้ปกปักรักษาเมืองปัญจานครมา ก็เป็นเวลาช้านานมาแล้ว แต่บ่มีบุตรธิดาที่มาเกิดห่วมอาลาเมื่อนี้ข้าพเจ้าต้องรอคอยลูกและเมียอยู่นี่สากร